อยู่ที่ไหนก็ต้องออกกำลังกายนะครับ ในเมื่อใจมันรัก วันนี้ผมก็มาออกกำลังกายยิมแถวบ้านนะครับ ออกกำลังกายวันนี้ของผมผมก็จะเปิดด้วยการ cardio สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก่อนยกเวท เหนื่อยหอบก็เลยต้องถอดแมสนะครับ ยิ้มเอาใจสาวๆนิดนึง <laughs> หลังจากที่ cardio เสร็จผมก็มาเปิดด้วยการเล่นขานะครับ เพื่อช่วยในการเผาผลาญไขมันให้ดีขึ้นครับ เล่นทั้งหมด สาม เซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ คนนี้ก็เพื่อนผมเองครับ ผมเป็นคน train ให้เอง มือใหม่ครับ
กลางขาเสียยาก สิบสองโล
หลังจากที่เล่นขาเสร็จผมก็มาเล่นหลังนะครับ วันนี้อัดกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ เพื่อช่วยในการเผาผลาญที่ดีครับ ท่านี้ก็เล่นทั้งหมด สาม เซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งเหมือนกันครับ ผมก็จะเร่งคลิปหน่อยนะครับ เพื่อให้คลิปมีเวลากระชับขึ้น ต่อด้วยการเล่นหลังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เล่น สาม เซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งเหมือนเดิม วันนี้ก็จะเน้นท่าเล่นหลังเป็นส่วนใหญ่นะครับ ท่านี้ก็จะเล่น สาม เซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วต่อด้วยการเล่นไหล่หลังนะครับ เล่น สาม เซต เซตละ แปดถึงสิบสอง ครั้งเหมือนกันครับ จบจากท่าเล่นหลังแล้วผมก็จะมาเล่นหน้าท้องนะครับ โดยการเล่นลูกกลิ้งนะครับ เล่น สาม เซต เซตละ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วต่อด้วยการตีเชือกนะครับ โดยการ cardio เล่นทุกส่วนของร่างกายนะครับ อันนี้ก็ช่วย burn ไขมันได้ดีนะครับ โชว์ถอดเสื้อเล่นนะครับ ให้ดูการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่เหนื่อยมากเลยนะครับ ดูไปดูมาก็เหมือนบ้าพลังไปเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเล่นอยู่ครับ จบด้วยการโหนบาร์เล่นหน้าท้องนะครับ